สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บรรยากาศนะคะ บ้านเราก็ยังแวดล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้สีเขียวเยอะเลย แล้วก็นี่อาหารของหมากระป๋อมค่ะ กำลังเดินทางนะคะ วันนี้ไปเล่นน้ำค้างมาค่อนข้างจะมอมนะคะ นี่ค่ะ หมากระป๋อมกินข้าว แบบพื้นๆบ้านๆเลยนะคะ ชอบกินมากเลยค่ะ เป็นไก่ย่างนะคะ คลุกข้าว นี่นะคะ บางครั้งเขาก็กินอาหารนะคะ ปลาทูได้หมดเลยค่ะ ไก่ย่างนี่กินได้ทุกมื้อเลย ตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะ ต้องมีให้ตลอด ข้าวเยอะไปหน่อยนะคะวันนี้ มอมแมมค่ะคุณผู้ชม ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยนะคะ ดูขาคืบหนึ่งค่ะ ไปเล่นน้ำค้างมาเมื่อเช้านี้นะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะอาบน้ำให้นะ จะได้สะอาดขึ้น ตัวได้สบาย เขาชอบอาบน้ำค่ะ ลอยเปล่าป้อม กระป้อม ส่วนเรานะคะก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นใบตองแห้งนะคะ ซึ่งเราจะไม่เผานะ จะทับถมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปเองนะคะ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยได้ในอนาคตค่ะ แล้วก็ทำให้พื้นดินเนี่ยมันชุ่มชื้นด้วยใกล้หมดแล้วนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เราเห็นอึ่งน้อยค่ะ เห็นอึ่งน้อยไหมคะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ อึ่งน้อยกระโดดเนี่ย ไปนู่นแล้ว หมดแล้วค่ะ หมดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะกินน้ำนะคะ ยังไม่ได้เอาน้ำมาให้เลยอร่อยเปล่า ห่อกินหมดเลย กินไม่พูดไม่จา อิ่มเปล่าเนาะครับ กินอิ่มไหมครับ อิ่มเปล่า เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะ นี่มาแล้วค่ะน้ำ เดี๋ยวดูนะคะ เขาก็จะดื่มน้ำ อ่ะ กินซะลูก มอมแมมมากเลยค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำกันให้สายอีกนิดนึง เดี๋ยวหนาว อิ่มแล้วค่ะ อิ่มเปล่า ตากลม ผมยาว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ